มาจ้า มื้อนี้มากินซอยจุ๊ตับหวานเยอะๆ จ้า เน้นตับอย่างเดียวนะคะ มื้อนี้เฮาก็สิซอยตับแบบว่า ว้าย แจ่ว แจ่ว เลิศ บักเลิศ ตับแบบเน้นแบบหวานฉ่ำ นี่แน่ อู้ ตับแบบหวานฉ่ำ ว้าย เลิศ เข้ากันมาก ยั่ว สำหรับคนบ่กินดิบเด้อค่ะ แนะนำให้กินสุก แต่สำหรับคนบ่อยากกินสุก ก็กินดิบนะคะ ชีวิตมีส่ำนี้พี่น้อง อย่าไปยากหลาย ใครกินอะไรก็กินไปนะคะ ขมเลิศ แจ่วกะขมขม บักลิ้นไหม้กะขมขม เข้ากันเวอร์ <laughs> สำหรับใครที่ดูอยู่แล้วรู้สึกกลัวนะคะ สามารถลุกไปเอาพระมาใส่ได้นะ แบบป้องกันปอบ <laughs> เปรตมึง จบ บ่ต้องสิแตกดอกตะเกียบ มันบ่เลิศ นี่ เฮ้ย เน้น ผักชีจ้ะ นี่ เผ็ด ผักชีใบเลื่อย ผักหอมเปรย์ ว้า เสียดายวันนี้ไม่มีข้าวเหนียว ว้าย บ่สละเลิศ สะเม็นแตน เฮ้ย มันสิคือปอบโพดแต่นี่ยังคืออยู่ ใครที่กำลังจะเม้นด่านะคะ กรุณาเม้นเบอร์โทรด้วยนะคะ ถ้าว่างแล้วเดี๋ยวจะโทรกลับไปด่า ตอบกลับเป็นเพื่อนนะจ๊ะ <laughs> แล้วแต่ของกิน มักไผมักมันเด้อจ้ะ ไผบ่มักก็ไปหาเบิ่งแนวใหม่ ไปเบิ่งแนวที่มันเป็นตาแซ่บตานัวพุ้น ตำบักหองบักฮุ่งเนาะพี่น้อง นี่ ว้า เสียงหวือๆ ที่ทุกท่านกำลังได้ยินอยู่ในขณะนี้นะคะ เป็นเสียงของการประปาของคุณยายข้างห้องค่ะ ลาวมักเปิดน้ำเวลานี้ตลอดทุกคน แล้วข้อยก็มักมาถ่ายคลิปเวลาอันลาวเปิดน้ำนี่ล่ะ ข้อยก็เป็นบ้า นี่ แจ่วแบบข้นๆ แบบอั่วรั่ว กระเจี๊ยบแก่ เอ้ย อีบ้า อุ้ย บักพริกคั่วเองแบบเผ็ดแบบโซตาย อ้าย โคตรแม่มัน เลิศ คำสุดท้ายค่ะ โอ้ย เลิศ ตับงัวยังแซ่บปานนี้ ตับคนสิแซ่บส่ำใด ล้อเล่นค่ะ บ๊ายบายจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ